แซ่บนะทุกคน มันบ่อร่อยนะจ๊ะ ถ้าไผที่อยากเฮ็ดก้อยปลา เฮ็ดบ่เป็นนะทุกคน มาเบิ่งสูตรน้องหล้าเฮ็ดนี่กะสุดยอดมาก แซ่บเลย สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกคนเด้อ บ่ว่าจะเป็น FC สาวลาวเฮา สบายดี FC ทางพี่น้องฝั่งไทย และกะพี่น้องต่างประเทศ เบิดสู่ผู้สู่คนเลยเด้อจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับน้องหล้า หรือว่าหล้าสไตล์สาวลาวอีกแล้วทุกคนจ้า มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ยามค่ำเนาะทุกคน จักเสียงอีหยังฮ้องทุกคน <laughs> เพราะว่ามื้อคืนนี้ฝนตกเนาะทุกคนเนาะ เสียงอันนี้มันมักจะฮ้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมีเสียงวุ่นๆ แหน่ทุกคน เพราะว่าเสียงอีหยังฮ้องน้องหล้าก็บ่ฮู้คือกันเนาะ มื้อนี้น้องหล้าก็สิมาก้อยปลานะทุกคน ก้อยปลาใส่ปีหน่อยหนึ่งเด้อ น้องหล้าเฮ็ดสูตรใหม่ แต่ว่าแซ่บ น้องหล้าเคยกินตอนไปเกี่ยวข้าวเนาะ <laughs> เขาเจ้าเฮ็ด น้องหล้าก็เลยแบบได้ซอยเขาเฮ็ดหั้นนะ น้องหล้าก็เลยเห็นวิธีเฮ็ด การเฮ็ดจังซี่จังซั่นนะทุกคนเอ้ย นี่น้องหล้าก็ซื้อปลามาทุกคน ตอนนี้น้องหล้าก็กำลังได้แล่ซี้นมันออกมาเนาะ นี่เนื้อสดๆ นะทุกคน แต่ว่าเห็นแบบบ่สด แต่ว่ามันสดเด้อ น้องหล้าหาก็แล่ซี้นเมื่อกี้ละ แล้วก็เอาหัวกับอันนั้นไปต้มเนาะ กับหางอีหยังเนาะ เดี๋ยวน้องหล้าก็สิซอยปลาเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิลาบปลานะทุกคน เครื่องปรุงก็จะมีเนาะ จังซี่แหละ มาเบิ่งนำกัน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นข่าเนาะ แล้วก็ข้าวคั่ว น้ำปลาแดก แล้วก็หมากเผ็ด แล้วก็อันนี้คือปีของเฮาเนาะ ปีน้อยเดียวทุกคน อันนี้คือผักหอม มะนาว แล้วก็หมากเผ็ดดิบนะ ก่อนอื่นหมดเฮาก็สิมาซอยปลาเด้อ นี่เนาะ นี่ปลาเลยทุกคน ซื้อมา เขาขายโล 20 ปลาย โล 30 นี่ล่ะเนาะ แล้วก็น้องหล้าก็ไปซื้อมาบ่ฮอดโลคือเก่าพี่น้อง <laughs> 20,000 กีบเนาะ โตหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเฮาสิมาซอยเด้อ อันนี้คือวิธีซอยปลาของน้องหล้าเนาะ จะบ่ซอยตอนใหญ่ปานใดทุกคน บางคนเขามักซอยตอนใหญ่ก็จัดเลยเนาะ แต่ว่าน้องหล้าจะบ่ค่อยจะซอยตอนใหญ่เนาะ บ่กล้ากินนะคันตอนใหญ่ แต่ว่าน้องหล้าสิกินแบบสุกนะ เพราะว่าสิกินดิบจักหน่อยหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าน้องหล้าเป็นคนบ่ค่อยกินดิบปานใดเนาะ กินดิบไปหลายกะกินข้าวบ่อิ่ม <laughs> สิกินดิบจักหน่อยหนึ่ง แล้วกะสิเอาไปคั่วนะทุกคน นี่คือปลาของเฮาเด้อ วิธีซอยปลาก็ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าบางคนมักตอนใหญ่ก็ใส่แบบใหญ่เลยก็ได้เนาะ ตั้งใจทุกคน ตั้งใจซอยก่อนเนาะทุกคนตอนนี้เนาะ เพราะว่าเฮาย้านมันถืกมือว่าซั่น ตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะ ประมาณ 6 โมงนี่แหละ อยู่ๆ คิดว่าอยากกินก้อยปลานะ ก็เลยแล่นไป เพราะว่าน้องหล้าเห็นอันนั้นผักสะเม็กนะทุกคน ผักสะเม็กเนาะ กำลังปรุง น้องหล้าก็เลยแบบ โอ้ย เห็นผักสะเม็กเลยคิดอยากก้อยปลาเด้ ก็เลยขี่รถไปซื้อปลาในบ้านทุกคนเลย นี่เนาะ ซอยประมาณนี้แหละ ซอยสีแบบบางๆ จักหน่อยเนาะ ซอยหนาหลายเดี๋ยวเฮาบ่กล้ากิน <laughs> นี่ทุกคนจ๋า ผู้ช่วยของเฮาแล่นอยู่ ย่างอยู่ ย่างหัวอยู่ ผู้ช่วยของเฮานะทุกคน โอ้โห สวยงามมากเลยจ้า นี่เนาะ เป็นปลานั่นค่ะ ที่แซ่บกว่ากันนะ ปลาหยังเอ่ย ปลาแซลมอนเนาะ เขาก็ซอยแบบนี้กันแหละ <laughs> แต่น้องหล้าบ่ฮู้ว่าเขาเอาปลาหยังเฮ็ดอิหยัง แซลมอนอิหยังประมาณนี้นะ ตอนสุดท้ายทุกคนจ๋า จะเป็น <laughs> อิหยังแบบบ่อนท้องเนาะ อันนี้เนาะ ตอนน้องหล้าสิซอยเลยเด้อ ใกล้แล้วเลยล่ะ ซอยจนเมื่อยพี่น้อง จนเหงื่อแตกคือเจ็บ <laughs> ซอยจักคราวแล้วก็สิไปใส่ต้มนำเนาะทุกคน อันนี้เนาะ อาจจะใส่ต้มดีกว่านะ อันนี้นะ แล้วมันจั่งสิมัน น้องหล้าสิเอาไปใส่ต้มเด้อ มันจั่งสิมันทุกคน นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสิใส่กระซามเลย ใส่ซามแล้วเราก็จั่งมาซาวใส่เกลือ แล้วก็ซาวมะนาวอิหยังเนาะทุกคนเนาะ ให้มันแข็งแล้วเราก็สิมาใส่แนวปรุงเลยเด้อ เดี๋ยวน้องหล้าสิไปเบิ่งต้มก่อนแป๊บนึง นี่ทุกคน เดี๋ยวน้องหล้าสิซาวเกลือก่อนเนาะ เราก็เอามือเฮ็ดเลยทุกคน ซาวเกลือนิดนึงให้มันแข็งๆ เนาะ ซาวเกลือแล้วจั่งสิบีบมะนาวใส่ แล้วเราก็ปั้นเนาะ ให้น้ำมันออก ให้มันแข็งกระเดะ เราจั่งสิมาปรุงเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยจ้า วิธีเฮ็ดก้อยปลาเนาะ สูตรน้องหล้า <laughs> เราก็บีบมะนาวลงไปเลย ให้มันแข็งเนาะ บีบมะนาวให้มันแข็งเด้อ ให้ตัวมันแข็งเนาะ บีบมะนาวหลายๆ เลยจ้ะทุกคน น้ำบ่ค่อยมี มะนาวน้อยเนาะ สวดจวด ก็บีบลงไปนะทุกคนนะ น้องหล้านี่สิใส่เบิดนี่แหละ เดี๋ยวเก็บในมันนะทุกคน ตอนนี้เฮาบีบ เฮาก็บีบเทิงในมันเลย บีบในออกแล้วเฮาก็สิมาซาวเลย นี่เนาะ เฮาสิมาปั่นเลยเด้อจ้า มาเบิ่งนำกันเลย
ปั่นแล้วก็เอาน้ำออก
ปั่นให้มันแข็งเลย ไหนจะหลายกว่ากันเนาะทุกคน นี่เนาะ เอามือนี่แหละปั่นๆ ทุกคน เพราะว่ามือกะมือที่เฮาล้างเป็นที่เรียบร้อย <laughs> นี่มันจะแข็งแล้วเนาะ มันจะแข็งแล้วจ้า ถ้าบ่แข็ง เฮาบ่บีบมะนาวลงไป มันแบบบ่แข็ง มันกินบ่แซ่บนะทุกคน มันบ่อร่อยนะจ๊ะ ถ้าไผที่อยากเฮ็ดก้อยปลา เฮ็ดบ่เป็นนะทุกคน มาเบิ่งสูตรน้องหล้าเฮ็ดนี่กะสุดยอดมาก แซ่บเลย ถ้าบ่เชื่อมาลองกินเด้อ เดี๋ยวจะหาว่าน้องหล้าขี้โม้ <laughs> นี่ทุกคน เดี๋ยวมันเริ่มแข็งแล้วเนาะ นี่เด้ นี่ทุกคนเห็นบ่ มันแข็งโตแล้วเนาะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเฮากะสิมาปั่นๆ ก่อนเนาะ ให้มันแข็งกว่านี้ นี่ ก้อยปลาของเฮา มาฮอดครึ่งทางแล้วนะเนี่ย มาฮอดครึ่งทางแล้วเด้อ เฮาก็บีบจังซี่นะทุกคน บีบให้น้ำมันออกเนาะ เอาน้ำตัวนี้ก็มาใส่หม้อต้มของเฮาเนาะ สุดยอดมากเลยจ้า นี่ทุกคน ปลาที่เฮาปั่นน้ำมะนาวเนาะ บีบมะนาวลงไป ก็จะแข็งประมาณนี้แล้วเนาะ นี่หน้าตามันจะขาวขึ้น เดี๋ยวน้องหล้าสิเอาไปพอกน้ำต้มก่อนเนาะ สิใส่หม้อแกงก่อนอันนี้นะ เดี๋ยวน้องหล้าสิมาปรุง ก่อนเกียมบัดนี้เนาะ ใส่ปลาลงใส่กระซามบัดนี้ ต่อไปเฮาก็สิเอาแป้งนัวใส่เนาะ แป้งนัวใส่แบบ ใส่พอประมาณก่อนเนาะ เดี๋ยวมันสิเค็ม มันสินัวเกิน <laughs> แป้งนัวมันสิเค็มจังใดบัดนี้ อันนี้ก็คือข่านะ ตำข่าใส่นะ นี่ ประมาณนี้ทุกคนจ้า จะใส่บ่หลายก่อนเนาะ ต่อไปกะข้าวคั่วเด้อ ใส่ลงไป แล้วกะหมากเผ็ดของเฮาเนาะ เฮาใส่แบบเครื่องนัวเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาจั่งสิเอาแนวอื่นมาใส่ ต่อมากะปลาแดกของเฮาทุกคน น้ำปลาแดกกะขุ่นมากเลย เฮาตองเรียบร้อยแล้วนะ น้ำปลาแดกนี่ก็ได้ อ้าว แล้วเฮาก็สิมาคนๆ เลยเนาะ ນ້ອງຫຼ້າຮູ້ໂຕແລ້ວວ່ານ້ອງຫຼ້າລືມອີ່ຫຍັງທຸກຄົນ ຕອນນີ້ <laughs> ລືມຊອຍໝາກເຜັດດິບນະ. ດຽວເຮົາຊິຊອຍນຳຫຼັງ ແລ້ວກໍໃສ່ນຳຫຼັງໄດ້ທຸກຄົນ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ໃສ່ນຳຫຼັງກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງເດີ. ອັນນີ້ຄືເຮົາຊອຍ ເຮົາຄົນເນາະ ทำการคนก้อยปลาของเฮา โอ้โห หอมจุยๆ เลย หอมข้าวคั่วเนาะ เฮาก็สิใส่ข้าวคั่วตื่มนะทุกคน เพราะว่ามันยังเห็นซี้นปลาหลาย น้องหล้าจะใส่ก่อนเนาะ แล้วก็สิใส่อันนี้แหละ ใส่ข่าให้มันเบิดเลย แล้วก็ใส่ข้าวคั่วอีกนิดหนึ่งเด้อ นิดนึงก็คือนิดนึงนะจ๊ะ ใส่หมากเผ็ดอีกลงไปทุกคน เดี๋ยวเฮาสิเอาหมากเผ็ดดิบซอยนำหลังก็ได้เนาะ หอมมากเลยตอนนี้นะ คนต่อไป ก้อยปลาก็จบเท่านี้ล่ะทุกคนเอ๋ย การเฮ็ดก้อยปลาก็มีแต่แบบเฮาปรุงๆ เนาะ มักแนวใดก็ปรุงเอา แล้วแต่มักเลย มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด มักนัวก็ใส่นัว บ่มักใส่ปลาแดกก็ใส่น้ำปลาลงไป <laughs> สิเป็นก้อยปลาอยู่บ่บัดนี้ เดี๋ยวสิใส่ผักหอมลงไปเนาะ แซ่บเลย นี่ก็คือผักหอมของเรา แป๊บนึง นี่ต้องใส่นี่ทุกคน ก้อยปลาใส่ปีเนาะ ต้องมีปีนำ นี่ ใส่ปีลงไป แล้วก็ใส่หอมลงไปนะ หอมก็สิหลายๆ แน่ทุกคน ใส่เบิดนี่ล่ะ เสียดายของ <laughs> นี่ทุกคน หน้าตาเป็นจั่งใด๋ หน้าตาดีบ่ นี่ แซ่บ จบ อันนี้ นี่ทุกคน กะเท่านี้เนาะ แล้วบัดนี้กินต่อ โอเคทุกคน อาหารแลงมื้อนี้กะนี่เนาะ ประมาณนี้แหละ ได้ก้อยปลามา แนวกับกะผักสลัดเด้อ แล้วกะกับผักอีหยัง ลืมแหละ โอ้ย ลืมเลย พวกผักสะเม็ก ผักสะเม็กทุกคนจ้า นี่เนาะ นี่ก็คือก้อยปลาของเฮาเด้อ นี่ก็ต้มปลาเนาะ ต้มหัวนะ ต้มหัวกับหางมันทุกคน นี่มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ สิออกขมๆ จักหน่อย เพราะน้องหล้าใส่ขี้มันลงไปนิดนึงเนาะ ใส่บีมันลงไปเนาะ มาเลยทุกคนจ้า มากินข้าวกับน้องหล้าเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ มื้อนี้พี่น้อง ก้อยปลาใส่ปีน้อยหนึ่งนะทุกคน มาเด้อ มากินนำกันเลย น้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ຮ້ອນ. <laughs> อร่อยมากเลย มันคืออะไรแซ่บๆ ทุกคนอะ เนาะ คือข้าวแลงกันมันมีพี่น้อง กินแบบพันเอา <laughs> เนี่ย ฮอดเวลากินก็คือกินนะทุกคน แบบบ่ต้องปากต้องเว้าเลย ฮอดเวลากินของเฮา ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บทุกคน กินกับผักสลัดกับผักสะเม็กเข้ากันนะ ข้าวอ่อนๆ เนาะ นี่ ได้แล้ว ขอน้ำจักหน่อยเด้อทุกคนเด้อ แซ่บหลายทุกคน กินจนบ่อยากสิหนีเลยตอนนี้นะ มันอร่อยมากเลยทุกคน ฝีมือน้องหล้าเนาะ อิ่มแล้วมื้อนี้ทุกคน เบิ่งท้อง <laughs> มื้อนี้กินข้าวกับก้อยปลากับต้มปลากะแซ่บหลายทุกคนเอ้ย ไผที่เฮ็ดก้อยปลาบ่เป็นก็เข้ามาเบิ่งในคลิปน้องหล้าได้เด้อ เอาสูตรน้องหล้าไปเฮ็ดเลย รับรองว่าแซ่บสุดยอดมากเลยทุกคนจ๋า จะเฮ็ดให้แฟนกิน ให้พ่อแม่กินบ่ อย่างบ่นี่ก็รับรองว่าแซ่บหลายเด้อ โอเคเลยจ้า สำหรับคลิปนี้น้องหล้าก็สิขอจบคลิปไปส่ำนี้เด้อ ไผที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของน้องหล้าเด้อ มื้อนี้ก็สิขอตัวไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย